รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยเกล็ดเรือใบ ตราเรือใบไข่มุก พืชผลโตทันใจ ใช้ปุ๋ยเรือใบไข่มุก ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงที่สองแล้วค่ะดิฉันยังคงนำทางท่านผู้ชมมาที่จังหวัดชลบุรีมาที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองนะคะท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่าดิฉันไม่ได้เจอเจอน้องกู้เกียรติมาร่วมสิบแปดปีแล้วค่ะท่านผู้ชมคะและสิ่งที่เห็นบนความทรงจำในสถานที่แห่งนี้บอกได้เลยว่าถ้าพูดถึง สภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ได้แตกต่างแต่ถ้าโฟกัสไปเรื่องของชนิดต้นไม้ดูเหมือนว่ามันจะ มันมีมากกว่าเดิมแปลกกว่าเดิมตื่นตาตื่นใจมากกว่าเดิมนะกู้เกียรติ
ครับ
โซนนี้ทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นพวกหน้าวัวหรือ ANTHURIUM หรือเอรอย
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ANTHURIUM ของสวนบ้านสวนไม้งามของน้องกู้เกียรติมีลักษณะที่แตกต่างจากที่เราเคยไปชมของคนอื่นเนี่ยนี่เลยท่านผู้ชมค่ะ ลักษณะของก้านใบแตกต่างหูใบแตกต่างนั่นคือเป้าหมายที่จะพัฒนาเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ ต้นนี้ก็เป็น ลูกผสม ซึ่งได้ขนาดใหญ่มากและก้านแข็งแรงและ
ค่ะ
ก้านยาวอย่างที่ต้องการ แล้วก็ออกเริ่มออกสีสัน ก็มี number
อืม ค่ะ
ที่ที่โค้ดของเขาก็คือ หกศูนย์แปดห้า คำว่า หกศูนย์แปดห้า ก็หมายถึงเราตัดในปี หกสิบ คือพัฒนาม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 ากกว่านั้น
อืม
มากกว่าปี
ค่ะค่ะ
หกสิบ
ค่ะ
จนโตแล้วเราตัดขยายพันธุ์ได้ แล้วก็ให้โค้ดเขาก็จะมีเกือบร้อยเบอร์แล้ว
โอเค
เป็นร้อยเบอร์แล้ว
นี่คือสิ่งที่ยืนยันให้เห็นนะคะว่า คุณกู้เกียรติผู้นี้เธอใส่ใจในการพัฒนา ANTHURIUM หรือหน้าวัวใบมานานมากๆ อันนี้ก็ใช่หน้าวัวใบใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้เป็นรหัส
ขออนุญาตยก
ห้าสี่หนึ่งสี่ ครับ
อันนี้ก็ยังไม่ได้เรียกชื่อเราใช้รหัสอยู่เป้าหมายเธอทำไมเธอถึงอยากจะพัฒนาให้
เคอาร์ดี ยังครับ
ANTHURIUM เนี่ยมันมีก้านส่งที่มันยาวแตกต่างจากที่พี่เคยเห็นหน้าตา ANTHURIUM ทั่วไป
ข้อแรกก็คือแตกต่างจากคนอื่น
ค่ะ
แล้วก็ข้อต่อไปก็คือสามารถตัดปักแจกัน
โอ
แล้วก็
้
ไว้เป็นไม้ประธานในการจัดสวนก็สามารถโดดเด่นกว่าใครเขาเลย
นี่คือหนึ่งในหลายๆผลงานการพัฒนา ANTHURIUM หรือว่าหน้าวัวใบลูกผสมของน้องกู้เกียรตินะคะ ไอ้ที่ตั้งชื่อแล้วก็มี
ก็มีครับก็
ยกตัวอย่างชื่อหน่อย
ชื่อนารายณ์ทรงสุบรรณ
นารายณ์ทรงสุบรรณแล้วก็
ครับ ก็อนันตนาคราชแต่อนันตนา
อนันตนาคราช ฟังดูชื่อมันเหมือนต้นไม้ที่นักเล่นบอลสีในอดีตก็ดีหรือโกศลก็ดี
ในอดีต ถูกต้อง
เขาตั้งกันอะทำไมถึงเลือกตั้งแบบนั้น
เป็นเอกลักษณ์ของไทยฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็รูปทรงใบเขาจะ เหมือนเรือตัวนี้นะครับ
อืม
เป็นสุพรรณหงส์ เดิมเดิมทีเขาก็คือเรเนซองส์ซึ่งเขียวแบบนั้น
อ๋อ อ๋อ
แต่เมื่อเกิดกายด่างแล้วมันก็ควรจะเป็นอีกชื่อหนึ่งเราก็เลยให้ชื่อว่าสุพรรณหงส์
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เพราะลักษณะเขาเหมือน
อ๋อ
ความยาวเรียวเหมือนเรือ
เรือ <laughs> เนาะ
แล้วสวยงดงาม ดังสุพรรณหงส์ต้นนี้ได้จากการเพาะเนื้อเยื่อครับ
อืม
คือไม้ตัวนี้จะเป็นหมัน
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะติดฝักได้
ค่ะ
แล้วก็ได้จากการเพาะเนื้อเยื่อที่เขาเพาะเนื้อเยื่อตัดใบขายแล้วเขานำมาแลกกับไม้เราสมัยอโกนิมา
ค่ะ โอ้ยนานมากแล้วนะแสดงว่าที่เราไปเห็นการกระจายในหมู่นักสะสมเนี่ย
นานมากแล้วครับ ครับ
ต้นทางเนี่ยมันอาจจะมาจาก
จากที่นี่ครับ
โอ้โห
เพราะว่าขายไปต้นแรกก็ สามหมื่น บาท
โอ้โห
สมัยนั้น
ค่ะ ต้นนี้เลยน้องกู้เกียรติ
ตัวนี้ก็ได้จากการพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ ตัดแล้วตัดขยายแล้วแล้วต้นนี้ที่จะได้สีสีออกมาดีหน่อย
ในแต่ละใบสีไม่เหมือนกันเลยนะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันเราก็ยังก้านยาวนี่เรายังไม่ยังไม่พอใจกับก้านเขา
อ๋อจริงอ่ะ
ใช่ครับ
เหรอ
เราก็ได้สีได้รูปทรงใบแต่หูก็ไม่กว้างนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะติดเชื้อของ แบ็กดากอนมามาเยอะไปหน่อย
ค่ะเป้าหมายที่อยากพัฒนาต่ออยากเห็นต้นนี้มีลักษณะยังไง
หูใบต้องกว้างกว่านี้ครับ
ค่ะ
แล้วก้านนี่ต้องยาวกว่านี้อีกเท่าตัว ต้นนี้คือนารายณ์ทรงสุบรรณครับ
อันนี้พัฒนานานแล้วเหรอถึงได้ตั้งชื่อ
ตัดขยายเมื่อปีห้าสี่ครับ
โอ้
แต่ว่า
สิบปีแล้วนะ
ใช่ครับ
นารายณ์ทรงสุบรรณ
เป็นไม้ต้นแรกที่ตั้งชื่อ แล้วก็เขาเป็นไม้ที่รูปทรงที่เราเราพอใจเขาแล้วครับ
โหนี่เธอไปเอาก้านส้มด่างจากสวนใครมาเนี่ย
ก้านส้มด่างเมื่อก่อนนี้มีเกือบสามสิบต้นครับ
สวยจังเลย ใช่ไหมไม่ไม่ที่ด่างอะเหรอ
ใช่
อายุเท่าไหร่กี่ปีแล้วเนี่ยต้นนี้สวยมากเลย
อันนี้ไม่ถึงปีครับ
เฮ้ยทำไมเธอเลี้ยงเก่งเงี้ย
โตเร็วครับก้านส้ม
ไม่ถึง เหรอ จริงอ่ะพี่มีไอ้แบบรุ่นโบราณอุดมให้มามันก็โตช้ามากเป็นพี่ว่าต้องไม่รู้กี่ปีแล้วมันไม่โตเลย
โตเร็ว อ่า มันที่โตช้าก็คือไม้เนื้อเยื่อการเจริญเติบโตของไม้เนื้อเยื่อเนี่ยในช่วงแรกจะช้ามากอันนี้ถ้าเปรียบเทียบเป็นไม้เนื้อเยื่อนะฮะอันนี้เป็นไม้หน่อ
อืม อืม
เอ่อถ้าถ้าจะได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลาถึงสามปีเศษๆ ถึงจะได้ขนาดนี้ฮะเพราะว่าในช่วงสองปีแรกนี้จะหยุดนิ่ง
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้น มันก็ต้องมีเทคนิคของการการเลี้ยงดูอีกอย่างหนึ่ง
อืมอืม
ไม่เหมือนไม้หน่อไม้หน่อเขาจะโตเร็วมากครับ
ค่ะแต่ที่เห็นพวกนี้นี่ล่ะ พวกนี้ไม้หน่อ
ไม้หน่อทั้งนั้นครับ
เออ
เดิมทีเนี่ยก้านส้มเนี่ย เป็นของที่เกิดในประเทศไทยโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ในต่างประเทศไม่มีนะครับเป็นคนไทยที่ที่เพาะเนื้อเยื่อแล้วได้
ค่ะ ก็คือเจ้าอนุชาจุกมงคล <laughs> ก็คือเจ้าเดือนจุกมงคล
ถูกต้องครับ แล้วก็ไปให้ไปให้น้องชายเลี้ยง เจ้าเดือน แล้วผมก็จองไปห้าเดือนก็ไม่ได้ จนในที่สุดเขาเขาขายยกให้ให้คนกรุงเทพ
ค่ะ
ผมก็ไปได้มาทีหลังนี่
ค่ะ ท่านผู้ชมคะในระหว่างที่ดิฉัน on tour อยู่ในบ้านสวนไม้งามของน้องกู้เกียรติเนี่ยดิฉันก็เห็นอะไรก็ตื่นตาตื่นใจไม่เคยเห็นก็แวะชมท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามีความหลากหลายของไม้ด่างที่นี่ไม่ธรรมดาเลยและสิ่งหนึ่งที่เห็น ในอาณาบริเวณของบ้านสวนไม้งามของน้องกู้เกียรติก็คือ นี่เลยค่ะ Florida Beauty กู้เกียรติเล่าประวัติของไอ้เจ้า Florida Beauty ให้ฟังหน่อยดิ
ก็เป็นไม้นานแล้วครับเมื่อก่อนนี้ซื้อมาก็ยังไม่ฉีกเลยตัดกันจนยิบยิบจนยังไม่เคยเห็นหยักจนมาเลี้ยงเห็นหยักเกิดความสวย
อืม อ๋อหมายความว่ามันไอ้ต้นเลื้อยที่ซื้อมาตอนแรกๆอ่ะก็ตัดขยายตัดขยายไปเรื่อย
ตัดขยายไปเรื่อยครับซื้อกันมาต้นนิดนิดต้นละสองร้อย
ๆอืม อืม
ปลูกขยายมาก็ราคาสองร้อยมาตลอดแล้วครับ
ค่ะ
จนขายจนสองร้อยจนคนไม่ซื้อต้องขนกลับบ้านมาปัจจุบันนี่ มีเท่าไหร่ไม่พอแย่งกันหาครับ
แย่งกันหา แย่งกันหา
ไม้ในลักษณะเนี้ยที่ใบออกแฉกออกฉีกพวกเนี้ยจะเป็นไม้ที่ได้รับความนิยมสูง
อืม ค่ะ
แล้วก็ราคาเขาก็จะไม่ค่อยตก
ต้นนี้สวยมากถึงมากที่สุดโอ้ยชอบจังเลยอ่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ภูมิใจตั้งแต่ตัดมาตอนปีห้าสี่
เออ อืม
ก็เป็นการูด้าเหมือนกัน
อืม
ในเรียกรหัสว่าห้าสี่หนึ่งห้า นะครับเป็น เค อาร์ ดี
เค อาร์ ดี ห้าสี่หนึ่งห้า เขามีสายเลือดของการูด้า
ของการูด้า ใช่ครับแล้วก็เป็นต้นที่ให้สีต้นแรกของเรายุคนั้นก็ประมาณสิบปีที่แล้ว
อืม สิบปีที่แล้ว
ขายชาวฟิลิปปินส์ไปต้นละ หนึ่งหมื่น
อ๋อ
บาท
และสิ่งที่เราต้องไปดูต่อนอกเหนือจาก ANTHURIUM พินด่างหรือฟิโลชนิดหนึ่ง
ก็
ต้นนี้เหรอ
คาราเมล มาเบิลตอนนี้ก็เหลืออยู่เท่านี้ครับ
ดิฉันแกะรอยค่ะอยากเห็นคนที่เขาเออเขาเรียกว่าสะสมแล้วก็พัฒนาเจ้าคาราเมลมาเบิลหรือว่าบางคนเรียกเอ่อพิน
พินนาคใบพินนาคด่าง
พินนาค นะคะพินนาคด่าง
ต้นนี้เมื่อก่อนนี้มีเป็นร้อย
แล้วไอ้ร่องรอยที่ถูกตัดที่เห็นแต่ตอนนี้แหละก็คือ
ครับกอเก่าๆทั้งนั้นนะครับก็ค่อยๆแตกออกมาจากแตกใหญ่ก็เหลือเล็กลงเล็กลง
เหรอ สมมติการเลี้ยงต่อรุ่นต่อไปเนี่ยมันใช้เวลาอีกนานแค่ไหน
ก็ประมาณสองเดือน
อ๋อ
อ่าก็จะแตกขึ้นมาประมาณสามใบ
แต่ถ้านิยมเนี่ยต้องแบบนี้อย่างนี้เลยฮะใช่ไหม
ก็ขาย ใช่ครับต้องด่าง
แต่ด่างนั่งนี่ก็สวยนะใช่ไหม
ใช่ฮะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะเปิดเปิดสวยขึ้นมาอีกเขาจะเปิดสว่างขึ้นมาตอนนี้ใบยังอ่อน
อืม อืมนี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของคนที่เขาหลงไหลในการสะสมต้นไม้และสิ่งที่เริ่มต้นจาก passion หรือแรงบันดาลใจที่เขาอยากจะสะสมเก็บไว้มันได้ผลักดันไปสู่งานพัฒนางานสรรหาและงานขยายผลผลิตของเขาเหล่านั้นก่อให้เกิดการค้าและธุรกิจอย่างยั่งยืนอย่างที่ดิฉันได้มีโอกาสมาเห็น